หลวงปู่แหละเป็นคนบอกว่าให้มากราบองค์นี้ ถ้าอยากขอพรสำเร็จเพราะรูปเหมือนหลวงปู่หลวงปู่ได้อธิษฐานจิตไว้แล้วว่าใครที่อยากสำเร็จภาวนาและสมปรารถนาให้มากราบองค์นี้เพราะมีเหล่าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหลวงปู่
ใช่ ใช่
ขอให้ทุกคนที่มีศีลมีธรรมจงเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูนี่คือพรที่หลวงปู่พระมหาศิลามอบให้แก่คนมันหาหมั่นทำหมั่นทานครับผมได้มีโอกาสไปกราบหลวงปู่พระมหาศิลามากมายหลายต่อหลายครั้งครับและผมเองก็เป็นหนึ่งในสานุศิษย์ทุกคนที่มารอกราบหลวงปู่นับพันนับหมื่นคนในแต่ละครั้งแต่มีอยู่สิ่งหนึ่งครับถือว่าเป็นเรื่องที่ผมอยากจะบอกทุกคนมากๆเลยสำหรับผมเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากๆอยากจะเล่าให้ทุกคนได้ฟังครับ เชื่อไหมว่าคณะลูกศิษย์ที่ธรรมอุทยานเนี่ยขนาดอยู่ใกล้ชิดกับหลวงปู่นะพวกเขาเนี่ยยังมากราบรูปเหมือนหลวงปู่ องค์นี้
ในสายศิษยานุศิษย์หรือคนที่รักศรัทธาหลวงปู่ผมอยากแนะนำเลยจะต้องรู้และเข้าใจตรงกันรูปเหมือนที่หลวงปู่ได้ดำริให้สร้างเนี่ยนะครับมียืนชี้นิ้วเพื่อให้พรเราท่านอาจจะเอามือมาไหว้หรือเอาหน้าผากมาแตะนะครับเพื่ออธิษฐานขอพรซึ่งหลวงปู่ได้อธิษฐานจิตไว้ว่าผู้ใดที่ได้มากราบรูปเคารพในทุกๆที่ที่หลวงปู่นำไปประดิษฐานหรือแม้กระทั่งที่นี่และได้มาขอพรที่นี่ขอให้เทวดาอำนวยอวยชัยให้สำเร็จไวกว่าขอกับหลวงปู่เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะหลวงปู่เนี่ยเข้าใจว่าคนมากมายที่มาหาหลวงปู่เนี่ยหลายๆท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าใกล้ชิดหลวงปู่หรืออาจจะไม่ได้มีโอกาสได้พบเป็นส่วนตัวแต่สามารถที่จะอธิษฐานสำเร็จได้เหมือนกัน
อืม อืม
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านมีศรัทธาในบารมีหลวงปู่เทวดาก็จะมาช่วยอำนวยอวยผลให้ท่านเช่นเดียวกัน
อืม
ครับ
นะครับ
ผมมาเห็นกับตามีวันหนึ่งผมเดินมาถ่ายทำนะครับเรื่องราวของหลวงปู่ปรากฏว่าผมเห็นลูกศิษย์หลวงปู่คนหนึ่งแกนั่งกราบนั่งกราบรูปเหมือนหลวงปู่องค์เนี้ยผมจึงเดินเข้าไปถามแกว่าพี่ก็อยู่กับหลวงปู่แทบทุกวันทำไมพี่ถึงมากราบรูปเหมือนหลวงปู่ไม่กราบองค์จริงแกก็บอกผมว่าหลวงปู่แหละเป็นคนบอกว่าให้มากราบองค์นี้ถ้าอยากขอพรสำเร็จเพราะรูปเหมือนหลวงปู่หลวงปู่ได้อธิษฐานจิตไว้แล้วว่าใครที่อยากสำเร็จภาวนาและสมปรารถนาให้มากราบองค์นี้เพราะมีเหล่าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหลวงปู่อยู่
ใช่ ใช่
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยคณะลูกศิษย์เนี่ยของหลวงปู่เนี่ยจะรู้ดีเลยครับว่า
อืม
แรงอธิษฐานเนี่ยสำเร็จเร็วกว่าเพราะว่าไปหาหลวงปู่อย่างเงี้ยก็ไม่ได้มีโอกาสผมอยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะได้คุยกับหลวงปู่แต่จะเป็นการอธิษฐานขอพรจากหลวงปู่แล้วก็สำเร็จจริงๆครับ
อื ม
อืม
ครับ
อ่าดังสมปรารถนาก็ปกติเนี่ยตอนเช้าเนี่ยจะมีดอกไม้เต็มไปหมดเลยครับผมคือมาขอขอได้เลย
อืม
อืม
ขอได้จริงแล้วก็หลวงปู่ก็บอกว่าเอาหน้าผากแตะตรงนิ้วนี้เลยแล้วก็ขอ
อืม
อืม
อธิษฐานขอพรเรื่องทุกเรื่อง
อืม มาอธิษฐานนะครับให้เรามีแรงบันดาลใจที่ดีให้เรามีกำลังใจที่จะต่อสู้และให้เราปลดเปลื้องความกลัวความกังวลทุกอย่างนะครับผมเชื่อว่านั่นคือกุศโลบายธรรมหนึ่งแต่ก็เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยว่ามีจริงและก็คงจะมาช่วยให้กำลังใจลูกศิษย์หลวงปู่เนี่ยให้สำเร็จเพราะอะไรเพราะต้องการให้มีรักศรัทธาเข้ามาสร้างพุทธศาสนาเยอะขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนี่คือภายใต้บารมีหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท
ครับ อืม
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 สำหรั ผมนะครับการมารอกราบหลวงปู่แค่ได้เห็นบารมีได้เห็นความเมตตาของหลวงปู่อยู่ไกลๆก็ถือเป็นบุญในชีวิตผมแล้วครับบางครั้งผมก็ได้เข้ากราบหลวงปู่ใกล้ๆครับแต่ในบางครั้งผมก็ไม่มีโอกาสได้เจอหลวงปู่แต่ผมเองเนี่ยก็จะมากราบรูปเหมือนของหลวงปู่องค์นี้อย่างน้อยนะครับผมเชื่อว่าแค่ได้กราบรูปเหมือนของหลวงปู่และระลึกถึงธรรมะที่หลวงปู่สอนคือหมั่นหาหมั่นทำหมั่นทานระลึกถึงคุณงามความดีความเมตตาและระลึกไว้เสมอว่าเราจะมุ่งมั่นทำความดีตามดำริที่หลวงปู่ของเราได้สั่งสอนไว้นั่นคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับผมพรอันประเสริฐที่สุดเกิดจากความพยายามตั้งใจนำไปทำจนเกิดความสำเร็จไม่ว่าเราทำอาชีพอะไรก็ตามถ้ามีความมุมานะมีความขยันหมั่นเพียรดังคำที่หลวงปู่สอนเราไว้ว่าอยากได้อะไรในทางโลกนี้ให้หมั่นหาหมั่นทำและหมั่นทานเมื่อทำได้สามอย่างนี้แล้ววันหนึ่งจะต้องสำเร็จดังใจหวังอย่างแน่นอนไม่ว่าคุณจะได้สัมผัสบารมีหลวงปู่ใกล้ๆหรือไกลๆแต่จงระลึกไว้เลยนะครับว่าหลวงปู่ท่านได้รับรู้คำอธิษฐานและคำภาวนาและจิตอันเป็นกุศลของทุกคนทุกท่านอย่างแน่นอนครับยังไงขอทุกคนระลึกถึงหลวงปู่พระมหาศิลาระลึกถึงคำสอนของหลวงปู่ไว้เสมอนะครับขอพรที่ทุกท่านภาวนาอธิษฐานนั้นจงสำเร็จสำเร็จสำเร็จเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูดังคำที่หลวงปู่พระมหาศิลาท่านให้พรไว้ครับสาธุ